ได้อีกแล้วจ้าหน้า
เอ้ยลงอีกแล้ว
ไป
เอาไปลง
ไปก็ได้มา
ครับ
ตั้งเลยเบิ่งก่อนว่าจังหวะไหน
อันนี้รอบเบาครับเดินรอบเบาบ้างก็ได้ครับ
อันนี้ขีดสอง
ครับผม อันนี้ตื่นเต้นครับมือใหม่ครับตื่นเต้น ดึงไว้ข้างหลังครับค่อยๆดึงว่าดึงมาสุดเลยโอเคครับผม อันนี้รอบเบาครับมันจะย่างอยู่ประมาณนี้ครับ
อ๋อนี่รอบเบา
ครับมันจะเดิน อยู่ประมาณนี้ครับถ้าอยากย่างไวก็ลองเติมเร่งเครื่องแม่นครับพักออกไปข้างนอกครับแม่นครับค่อยๆเติมมันจะไวขึ้นครับ
แกงหน้าแกง
เลี้ยวกลับครับเลี้ยวเบาๆก็ได้
เออคืออยู่ผู้เดียวอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปยังนี่เฮ็ดให้มันบ่ครับ จะไปเฮ็ดให้มัน พักกลับไปพักกลับไป โอเค นั่นแหละดันไปดันไปดันไป ดันไปดันไปโอเค วางหัวลงนะครับ ครับ วางหัวลงนะครับ ดับเครื่องด้านหน้า
ต้องกดอันนี้ไว้ตลอด
ว่าเวลาเบรกครับเวลา
เวลาเบรกต้องกดตัวนี้
แม่นครับเวลาเบรกเขาจะกดตัวนี้ไปด้านหน้านี่ครับคุมลงไปด้านหน้ามันจะเบรกแม่นครับเวลาใส่งานนะครับให้ทิ้งหัวลงแบบนี้นะครับอย่าเชิดหน้าขึ้นนะครับ ตอนจอดตอนหยังนะครับให้ทิ้งหัวลง นะครับ
อ๋อ
ครับพี่ มาจากไหนครับพี่
บอระบือครับ
บอระบือบ้านไหนนอนี่
บ้านโนนราศีครับ
โนนราศีครับพี่น้องมาอีกแล้วครับโนนราศีบอระบือ
หลายเครื่องแล้วครับ
หลายเครื่องแล้วนะครับอันนี้เที่ยวก้อนเป็นยังก่อนคือประมาณน้ำเขา
เพิ่นบ่ชวนแม่
เพิ่นบ่ส่วน
บอกกันอยู่ มือสิมาเพิ่นบ่ชวนแม่
เพิ่นคุยกันดูว่าสิมา
คุยกันอยู่
แต่ว่าเพิ่นรักมากก่อน <laughs> ก็เลยได้มาเองครับผมอันนี้กับพี่น้องเป็นฐานลูกค้าเก่าครับผมฐานลูกค้าเก่าที่อำเภอบอระบือนะครับจังหวัดสารคามนะครับบ้านโนนราศีนี่คือ ทีมงานไปดูครับหลายเครื่องแล้วครับเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังครับหลักๆคือหัน
ไปลองมันครับ
ไปล่องมันนะครับล่องมันสับปะหลังนะครับก็เอาหญ้ามัน
ลองมันลอง
ก็ มีประมาณในขั้นครับอยู่ในโนนราศีนั่น7 ขั้น 8 ขั้น 9 10นี่แล้วเนาะ10 ขั้นนะครับครับผมก็ดี
งวดหน้าเพิ่นมา
งวดหน้าถือเรียกว่านี่เนาะมืออื่นถือแน่ๆครับมืออื่นจะ สิได้มาอีกแล้วสิได้มาอีกแน่นอนครับผมกราบขอบคุณลูกค้าหลายๆครับขอบคุณครับที่ให้ความไว้วางใจครับผมขอบคุณครับ